มันเป็นเห็ดปิ้งตัวนี้
ยายเอาอั่นตากแดดได้เด้อ
อืม
ตัวมันไหม เดี๋ยวซ้ำบางนั้นบ่หรือได้หลายก่อน
ไม่ไรก็ยังหันอยู่
มันเหี่ยไปบ่ยีดอนแย่เป็นบ่ดอกมันแย่ตะกร้าตะกี้แข้งออกไปเบิดเอาโลด
มันมาเจ้าดี
อู้
หอดแล้วนะ คือใจเขาเลยโลกหกร้อยเจ็ดร้อยไกลด้วย
มันมันต้องไปแต่เช้า ได้ไปนี่ละ ปื้อได้กำหนึ่งว่ะได้จักสองร้อยอยู่ดอก
เนี่ยอะไรอย่าง
ทุกข่อยไปแง่ไข่มดแดงมายาย
ป้าเป็นไงบ้า
โอ้
เอา
ไปสอง
ไปใส่ก็ติดไปมีตัว
ไปสองรอบแล้วรอบหนึ่งเงิน ได้จักร้อยหนึ่งนี่ละ <laughs> นี่แล้วไปเอาอีก ไปกับไอ้หนุ่ยไปทางอันพุ่น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ
ว่ามันไปบางหันดีเลยนี่
ไปพอครึ่งชั่วโมงนี่ละ
อืม มันเห็นว่ามันเลยไปเบิ่ง
มีใครไม่อย่างอยู่สิเนาะนี่อะไร
เดี๋ยวถาก
ใครอยู่สู
มีอยู่ดิยาย แต่ว่าต้องไปแต่เช้าเด้อ อยู่หม่องเพิ่นถิ่มขยะแหม ป่าต้นอีหยังก่อนนรงค์บ่
ต้นสีสีนาลง
เออ อันน้อยๆก็ยังมีโตเนาะ
มันใครแล้วมันใครจะโดนอ่ะแถวนี้ มันบ่เป็นแง่มันเดือดมันร้อน
ต้องไปยามแลงติบุ
ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้า
แต่ว่าเห็นมอไซค์จอดสองคันอยู่นั่นเขาไปทางในดง
คนบ่เป็นแง่บ่มีคนแง่
มีอยู่ดิ มีมอไซค์จอดอยู่นั่น
ว้าเดี๋ยวตอนนี้เป็นแง่จังไหน
มันก็สิว่ามันมันบ่ฮ้อนดียายแต่ว่ามันมีแต่โตมันกัด <laughs>
นั่นแล้วมันก็มันกัดนี่แล้ว
เออ บอกอันนั้นมันเมื่อยสหภาพคน
มาไปอันหยังมา
เนาะ
ไปใส่
พุ่นเกี่ยวเลยพุ่น
ยังอ่ะ
รถอีหยัง
อืม
มอไซค์อ่ะ
อืม
มันมาแล้วสิไม่ซื้อหยังบุญ
ซื้ออะไรกินนะพี่เนม
ไม่ซื้อหยังกินแล้วเราย้ายแต่เสื้อน่ะ ซื้อขนมเย็นปลาดองไห้กับหมูหวาน
เปิดแอร์ไปมื้อนี้ร้อนบ่
มันอาจจะเปิดตัวมันกลับไปนอนมันอาจจะ
<laughs>
อืม ได้ตรงเหรอ
อืม
อืม
เขาก็บักแขก น่าจะมาแบ่งอ่ะ
ผลประกอบการของเรา ได้หลายได้หลายยาย บอกว่าเฮียไปจะครึ่งหนึ่งนี่ล่ะกระตาแล้วปิ่น
หอมดอกกันนี่หอมค่ะ
เห็นบ่ยายงามบ่
เออนี่ดอกค่ะแก
ดอกคักงามมัน
เอาเป็นพุ่มอยู่
เออต้นหนึ่งอยู่ทางพุ่น หน้าบ้าน
ปลูกว่าปลูกใต้ดินก็มันใช้กระถางต้น
ใส่ดินเลย บ่ต้องอีหยังยากขึ้นง่ายคัก
เออ
ข่อยซื้อมาต้นยี่สิบบาทหนึ่ง ต้นน้อยมัน
มามังคุดเป็นจ้อครับ
มาได้กระสองกระได้กระจาดหนึ่งพอดีกับมื้อเช้า ได้พอดีเลย ฮอดไหนบักอันนี้ ยายจะกินหมกม่วงบ่น่ะเนี่ย หมกม่วงมันพอยีวิต กับหมกม่วงบ้าน นี่อันนี้ก็ใช้ เกียร์ตากแดด ทุกคน ได้อยู่นะ
มันเนี่ยไปเบิ่งต้นหมาหน้าสองวัดนี้ เป็นกับใครใครดิ มืออังก็ไปเบิ่ง
อันนี้ใส่เกียร์ อืมได้เยอะเลย
เอ๊ะเขาจะตำหยังตัวปลูกอะ
เออทุกคนเห็นไหม
ลำยาติ ต้นนี้อย่างนั้นไหมเลี้ยง
แม่ล่ะ
นี่ครับ
สารพัดโลก
ขอบคุณจ้าที่ติดตามจ้า